เหรียญ1บาทปีพศ 2556 นะครับ เหรียญละ 500 บาท 3 เหรียญ 1,500 บาทนะครับ เป็นเหรียญแบบไหนเดี๋ยวคลิปนี้มาดูเลยนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เหรียญ1บาทในมือผมเหรียญในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ส่งมาขายทั้งนั้นเลยนะครับ มีบางท่านส่งมา2เหรียญบางท่านส่งมา1เหรียญนะครับ อันนี้เป็นปีพศ 2556 นะครับ ก็ลองสังเกตปี 56 ดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีที่ เหรียญเป็นแบบนี้นะครับ นี่เหรียญแรกนะครับ เหรียญ1บาทปีพศ 2556 นะครับ อันนี้เหรียญแรกนะครับ เหรียญที่2นะครับ อันนี้ส่งมาขายจริงๆนะครับ เจอแล้วก็ส่งมาขายจริงๆนะครับ เหรียญที่2นะครับ <coughs> แล้วก็อีก1เหรียญนะครับ เหรียญที่3เป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญ1บาท ปีพศ 2556 ที่เป็นพระเศียรตรงนะครับ ใครมีพระเศียรตรงแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละ500 บาทนะครับ อันนี้ส่งมาขายนะครับ ส่งมาขายจริงๆนะครับ สามารถไปดูคลิปดูไลฟ์สดตอนแกะกล่องได้เลยนะครับว่า มีการส่งมาขายจริงหรือเปล่านะครับ บางคนไม่เชื่อนะครับ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับ ให้คนที่เชื่อเขาค้นหาแล้วก็ส่งมาขายนะครับ แบบนี้3เหรียญขั้นต่ำ 1,500 บาท ได้อย่างแน่นอนนะครับ 1 บาทปีพศ 2556 แต่ว่าย้ำนิดนึงนะครับ เป็นแบบพระเศียรตรงแบบนี้เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ